คติธรรมคำสอนของพระอาจารย์มั่นภูริทัตเถระผู้สนใจศึกษาปฏิบัติธรรมคือผู้สนใจหาความรู้ความฉลาดเพื่อคุณงามความดีทั้งหลายที่โลกขอปรารถนากันเพราะคนเราจะอยู่ไปโดยไม่มีเครื่องป้องกันตัวย่อมไม่ปลอดภัยต่ออันตรายทั้งภายนอกและภายในเครื่องป้องกันตัวคือหลักธรรม มีสติปัญญาเป็นอาวุธสำคัญจะเป็นเครื่องมั่นคงไม่สะทกสะทานมีสติปัญญาแฝงอยู่กับตัวทุกอริยบทจะคิดพูดทำอะไรไม่มีการยกเว้นมีสติปัญญาสอดแทรกอยู่ด้วยทั้งภายในและภายนอกมีความเข้มแข็งอดทนมีความเพียรที่จะประกอบคุณงามความดีคนอ่อนแอง่อเง่าเต่าตุน วุ่นวายอยู่กับอารมณ์เครื่องผูกพันด้วยความนอนใจและเกียรติค้านในจิตที่จะยกตัวให้ผลภยัยการตำหนิติดเตือนผู้อื่นถึงเขาจะผิดจริงก็เป็นการก่อกวนจิตใจตนเองให้ขุ่นมัวไปด้วยความเดือดร้อนวุ่นวายใจที่คิดตำหนิผู้อื่นจนอยู่ไม่เป็นสุขนั้นนักปราดถือเป็นความผิดและบาปกรรมไม่มีดีเลย จะเป็นโทษให้ท่านได้พบสิ่งไม่พึงปรารถนามาทรมานอย่างไม่คาดฝันการกล่าวโทษผู้อื่นโดยขาดการไตรตรองเป็นการสั่งสมโทษและบาปใส่ตนให้ได้รับความทุกข์จึงควรสลดสังเวชต่อความผิดของตนงดความเห็นที่เป็นบาปภัยแก่ตนเสียความทุกข์เป็นของน่ากเกลียดน่ากลัวแต่สาเหตุที่ทำให้เกิดทุกข์ทำไมพอใจสร้างขึ้นเอง ผู้เห็นคุณค่าของตัวจึงเห็นคุณค่าของผู้อื่นว่ามีความรู้สึกเช่นเดียวกันไม่เบียดเบียนทำลายกันผู้มีศีลสัตว์เมื่อทำลายขันไปในสุคติโลกสวรรค์ไม่ตกต่ำเพราะอำนาจคุ้มครองรักษาและสนับสนุนจึงควรอย่างยิ่งที่จะพากันรักษาให้บริบูรณ์ทำก็สั่งสอนแล้วควรจดจำให้ดีปฏิบัติให้มั่นคง จะเป็นผู้ทรงคุณสมบัติอย่างแน่นอนเมื่อเกิดมาอาภัพชาติแล้วอย่าให้ใจอาภัพอีกผู้เกิดมาชาตินี้อาภัพแล้วอย่าให้ใจอาภัพคิดแต่ผลิตโทษทำบาปอากุศลเผาผลาญตนให้ได้ทุก์ขเป็นบาปกรรมอีกเลยคนชั่วทำชั่วได้ง่ายและติดใจไม่ยอมลดละแก้ไขให้ดีคนดีทำดีได้ง่ายและติดใจ กลายเป็นคนรักธรรมตลอดไปเราต้องการของดีคนดีก็จำเป็นต้องฝึกฝึกจนดีจะพ้นการฝึกไปไม่ได้งานอะไรก็ต้องฝึกทางนั้นฝึกงานฝึกคนฝึกสัตว์ฝึกตนฝึกใจนอกจากตายแล้วจึงหมดการฝึกคำว่าดีจะเป็นสมบัติของผู้ฝึกดีแล้วแน่นอนศีล นั้นอยู่ที่ไหนมีตัวตนเป็นอย่างไรใครเป็นผู้รักษาแล้วก็รู้ว่าผู้นั้นเป็นตัวศีลศีลก็อยู่ที่ตนนี้เจตนาเป็นตัวศีลเจตนาคือจิตใจคนเราถ้าจิตใจไม่มีก็ไม่เรียกว่าคนมีแต่กายจะทำอะไรได้ร่างกายกับจิตต้องอาศัยซึ่งกันและกันเมื่อจิตไม่เป็นศีลกายก็ประพฤติไปต่าง มีโทษต่างๆผู้มีศีลแล้วไม่มีโทษจะเป็นปกติแนบเนียนไม่หวั่นไหวไม่มีเรื่องหลงหาหลงขอคนที่หาที่ขอต้องเป็นทุกข์ขอเท่าไหร่ยิ่งไม่มียิ่งอดอยากยากเข็นกายกับจิตของเราได้มาแล้วมีอยู่แล้วได้มาจากบิดามารดาพร้อมบริบูรณ์จะทำให้เป็นศีลก็รีบทำศีลมีอยู่ที่เราแล้วรักษาได้ไม่มีการ ได้ผลไม่มีการผู้มีศีลย่อมเป็นผู้องอาจกล้าหาญผู้มีศีลย่อมมีความสุขผู้จักมั่งคั่งบริบูรณ์ไม่อดไม่อยากไม่จนก็พอรักษาศีลให้สมบูรณ์จิตดวงเดียวเป็นศีลเป็นสมาธิเป็นปัญญาผู้มีศีลแท้เป็นผู้หมดเวรหมดภัยคุณธรรมยังมีผู้เข้าถึง ให้เป็นผู้ฉลาดปราดเปรื่องเรื่องระบือมีความฉลาดกว้างขวางในอุบายวิธีไม่มีขับแขนจนมุมการปฏิบัติธรรมเป็นการทำตามคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าทรงตรัสสอนเรื่องกายวาจาจิตมีได้สอนเรื่องอื่นทรงสอนให้ปฏิบัติฝึกหัดจิตใจให้เอาจิตพิจารณากายเรียกว่ากายานุปัสสนาสติปัฏฐาน หาสติให้มากในการคนา้นคว้าเรียกว่าธรรมวิจยะพิจารณาให้พอทีเดียวเมื่อพิจารณาพอจนเป็นสติสัมโพชงจิตจึงจะเป็นสมาธิรวมลงเองการประกอบความภาคเพียรทําใจให้ยิ่งเป็นการปฏิบัติตามคําสอนของพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าความไม่ยั่งยืนเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่และแน่นอนความยิ่งใหญ่ คือความไม่ยั่งยืนชีวิตที่ยิ่งใหญ่คือชีวิตที่อยู่ด้วยทานศีลเมตตาและกะตัญยูชีวิตที่มีความดีอาจไม่ใช่ความยิ่งใหญ่แต่ชีวิตที่ยิ่งใหญ่ต้องอาศัยคุณธรรมความดีเท่านั้นวาสนานั้นเป็นไปตามอัธยาศัยคนที่มีวาสนาในทางที่ดีมาแล้วแต่ควบคนพาน วัสนาก็อาจจะเป็นคนผ่านได้บางคนวัสนายังอ่อนเมื่อคบบัณดิตวัสนาก็เลื่อนขั้นเป็นบัณดิตฉะนั้นบุคคลควรพยายามคบแต่บัณดิตเพื่อเลื่อนผูมมวัสนาของตนให้สูงขึ้นผู้มีปัญญาไม่ควรให้สิ่งที่ล่วงแล้วตามมาไม่ควรหวังในสิ่งที่ยังมาไม่ถึงผู้มีปัญญาได้เห็นในธรรมซึ่งเป็นปัจจุบัน ควรเจริญความเห็นนั้นไว้เนืองๆควรรีบทําเสียผู้มีปัญญาซึ่งมีทำเป็นเครื่องอยู่มีความเพียรแยกกิเลสให้หมดไปจะไม่เกลียดขานขยันมันเพียรทั้งกลางวันและกลางคืนจิตเป็นสมบัติสําคัญมากในตัวเราที่ควรได้รับการเหลียวแลด้วยวิธีการรักษาให้ดีควรสนใจรับผิดชอบต่อจิต อันเป็นสมบัติที่มีค่ายิ่งของตนวิธีที่ควรกับจิตโดยเฉพาะก็คือการภาวนาฝึกหัดภาวนาในโอกาสอันควรตรวจดูจิตว่ามีอะไรบกพร่องและเสียไปจะได้ซ่อมสุขภาพจิตนั่งพินิษพิจารณาดูสังขารภายในคือความคิดปรุงแต่งของจิตว่าคิดอะไรบ้างมีสาระประโยชน์ไหมคิดแสหาเรื่องหาโทษ คนทุกมาเผ่าตนอยู่นั้นพอรู้ผิดถูกของตัวบ้างไหมพิจารณาสังขารภายนอกว่ามีความเจริญขึ้นหรือเจริญลงสังขารมีอะไรใหม่หรือมีความแก่ชราหลุดไปพยายามเตรียมตัวเตรียมใจเสียแต่เวลาที่พอจะทำได้ตายแล้วจะเสียการให้พิจารณาในใจเสมอว่าเรามีความแก่เจ็บตายอยู่ประจำตัวทั่วหน้ากัน ทานศีลภาวนาทำทั้งสามนี้เป็นรากแก้วของความเป็นมนุษย์และเป็นรากเงาของพระศาสนาผู้เกิดมาเป็นมนุษย์ต้องเป็นผู้เคยสั่งสมธรรมเหล่านี้มาอยู่ในนิสัยของผู้จะมาสวมร่างเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ด้วยมนุษย์อย่างแท้จริงคนหิวอยู่เป็นปกติสุขไม่ได้จึงวิ่งหาโน่นหานี่เจออะไรก็หาคว้าติดมือมา โดยไม่สำนึกว่าผิดหรือถูกครั้นแล้วสิ่งที่ขวามาก็เผาตัวเองให้ร้อนยิ่งกว่าไฟคนที่หลงจึงต้องสแสวงหาถ้าไม่หลงก็ไม่ต้องหาจะหาไปให้ลำบากทำไมอะไรอๆก็มีอยู่กับตัวเองอย่างสมบูรณ์แล้วจะตื่นเงาตระคูปเงาไปทำไมพอรู้แล้วว่าเงาไม่ใช่ตัวจริงตัวจริงคือสัจจทั้งสี่ ที่มีอยู่ในกายในใจอย่างสมบูรณ์แล้วอานนสงส์งของศีลห้าเมื่อรักษาได้ 1. ทําให้อายุยืนปราศจากโรคภัยเบียดเบียน 2. ทรัพย์สมบัติที่อยู่ในความประรองมีความปลอดภัยจากโจรผู้ร้ายที่จะเข้ามาราวีเบียดเบียนทำลาย 3. ระหว่างลูกหลานสามีภริยาอยู่ด้วยกันเป็นผาสุกไม่มีผู้ใดล่วงล้ำ กร่ำกลายต่างครองกันอยู่อย่างผาสุก 4. พูดอะไรมีผู้คนคารพเชื่อถือคำพูดมีสเสน่ห์เป็นที่จับใจไพเราะด้วยสัตว์ด้วยศีล 5. เป็นผู้มีสติป,ปัญญาดีและเฉลียวฉลาดไม่หลงหน้าหลงหลังจับน้นชนนี่เหมือนคนบ้าบอหาสติไม่ได้ผู้มีศีลเป็นผู้ปลูก และส่งเสริมสุขบนหัวใจของคนและสัตว์ทั่วโลกให้มีแต่ความอบอุ่นใจไม่เป็นเทระแวงสงสัยผู้ไม่มีศีลเป็นผู้ทํำลายหัวใจคนและสัตว์ให้ได้รับความทุกข์เดือดร้อนทุกหย่อมย่าเราเกิดมาเป็นมนุษย์มีความสูงสักอย่านำเรื่องของสัตว์มาประพฤติมนุษย์เราจะต่าลงกว่าสัตว์และจะเลวกว่าสัตว์อีกมากมายอย่าพากันทำให้พากันละบ,บาป บำเพ็ญบุญทำแต่คุณงามความดีอย่าให้เสียชีวิตเปล่าที่มีวาส,สนาเกิดมาเป็นมนุษย์กรรมจำแนกสัตว์ให้ทรมานและปณิต่างกันผู้สงสัยกรรมหรือไม่เชื่อกรรมว่ามีผลคือลืมตนจนกลายเป็นผู้มืดบอดอย่างช่วยไม่ได้แม้นเขาจะเกิดและได้รับการเลี้ยงดูจากพ่อแม่มาเป็นอย่างดีเหมือนโลกทั้งหลายก็ตาม เขาก็มองไม่เห็นคุณของพ่อแม่ว่าได้ทำให้กำเนิดเลี้ยงดูตนมาได้อย่างไรแต่เขาจะมองเห็นเฉพาะร่างกายเขาที่เป็นคนกำลังโรภโลยู่โดยเจ้าตัวไม่รู้เท่านั้นคนฉลาดปกครองตนให้มีความสุขและปลอดภยัยไม่จำเป็นต้องไปเที่ยวแสวงหาทรัพย์มากมายหรือเที่ยวกอบโกนเงินเป็นล้านๆมาเป็นเครื่องบำรุงจึงมีความสุข ผู้มีสมบัติพอประมาณในทางที่ชอบมีความสุขมากกว่าผู้ได้มาในทางมีชอบเสียอีกเพราะนั่นไม่ใช่สมบัติของตนอย่างแท้จริงทั้งทาท,ที่อยู่ในกรรมสิทธิ์แต่กฎความเป็นจริงคือกรรมสาบแช่งไม่เห็นด้วยและให้ผลเป็นทุกข์ไม่สิ้นสุดนักปราชญ์ท่านจึงกลัวกันหนักหนาแต่คนโง่อย่างพวกเราผู้ชอบสุขเอาเผากินและชอบเห็นแก่ตัวไม่มีวันอิ่มพอ ไม่ประสบผลคือความสุขดังใจหมายอะไรอะไรที่เป็นสมบัติของโลกมีใช่สมบัติอันแท้จริงของเราตัวจริงไม่มีใครเหลียวแลสมบัติในโลกเราแสวงมาหามาทุจริตก็เป็นไฟเผาหาคนดีมีศีลธรรมในใจหายากยิ่งกว่าเพชรนินจินดาได้เป็นคนดีเพียงคนเดียวจะมีคุณค่ามากกว่าเงินเป็นล้านล้านเพราะเงินเป็นล้านล้าน ไม่สามารถทำความร่มเย็นให้แก่โลกได้อย่างถึงใจเหมือนได้คนดีทำประโยชน์ธรรมเป็นเครื่องปกครองสมบัติและปกครองใจถ้าขาดธรรมเพียงอย่างเดียวความอยากของใจจะพยายามหาทรัพย์ไม่ก่องเท่าภูเขาก็ยังหาความสุขไม่เจอไม่มีธรรมในใจเพียงอย่างเดียวจะอยู่ในโลกใดกองสมบัติใดก็เป็นเพียงโลก เศษเด่นและกล่องสมบัติเด่นเท่านั้นไม่มีประโยชน์อะไรแก่จิตใจแม้แต่นิดเดียวความทุกข์ทรมานความอดทนทนทานต่อสิ่งที่กระทบกระทั่งต่างๆไม่มีอะไรจะแข็งแกร่งเท่าใจถ้าได้รับความช่วยเหลือที่ถูกทางใจจะกลายเป็นของประเสริฐให้เจ้าของได้ชื่นชมอย่างภูมิใจต่อเรื่องทั้งหลายทันทีขอพระธรรมคำสอนของลุงปู่ จงเป็นที่พึ่งระล,ลึกถึงอยู่ในจิตใจเป็นเครื่องป้องกันจิตจากพยันตรายทั้งหลายอันเป็นเหตุทำให้จิตใจตกลงสู่ที่ชั่วเป็นกำลังศรัทธาวิริยะสติสมาธิอุตสาหะขันติให้มีความภาคเพียรอยู่ในการปฏิบัติธรรมหนทางถูกต้องต่อไปนี้ตลอดไปทุกภพทุกชาติจนกว่าจะถึงพระนิพพานด้วยเทิน